สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมน้ำตาลูกผู้ชายครับคริสเตียโนโรนัลโดครับสตาร์ดังของอัลฮิลาลครับถึงขั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยครับหลังอกหักในนัดชิงชนะเลิศคิงคัพที่พ่ายจุดโทษต่ออัลฮิลาลครับนัดชิงชนะเลิศคิงคัพซาอุดิอาระเบียในปีนี้เนี่ยเป็นการพบกันของสองทีมดังครับอย่างอัลฮิลาลและก็ทางด้านอัลนาเซอร์นะครับซึ่งอัลฮิลาลเนี่ยเป็นทีมแชมป์ลีกด้วยนะครับส่วนอัลนาเซอร์เนี่ยเป็นแค่รองแชมป์ครับอัลฮิลาลครับนำทัพมาโดยอเล็กซานดรามิโตวิชครับมัลคอมแล้วก็โรเบนเนเวสแล้วก็ยังมีทางด้านคาริดูคูลิบาลีด้วยครับส่วนอัลนาเซอร์ครับนำมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดซาดิโอมาเน่มาเซโลโบโซวิชครับแล้วก็ทางด้านอีกหลายๆคนนะครับคู่นี้นั้นจบ เก้าสิบ นาทีครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำอะไรกันไม่ได้จนต้องมาต่อเวลาพิเศษแต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้อยู่ดีครับต้องดวลจุดโทษตัดสินซึ่งปรากฏว่าอัลฮิลาลนั้นยิงได้แม่นยำกว่าชนะไป ห้าต่อสี่ นะครับผมโอ้โหเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับสำหรับอัลฮิลาลก็ดับเบิลแชมป์ไปเลยนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้หลังจบเกมครับโรนัลโดในวัย สามสิบเก้า ปีนั้นก็แสดงอาการผิดหวังถึงขั้นร้องไห้โฮออกมาแบบไม่อายใครเลยนะครับผมเพราะฤดูกาลนี้เนี่ยปิดฉากมือเปล่าครับไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยครับโดยเฉพาะสองรายการหลักในลีกครับทั้งคิงคัพและก็บอลลีกต่างแพ้กับอัลฮิลาลทั้งหมดครับโอ้โหก็คงเจ็บใจน่าดูแล้วครับทั้งนี้ครับโรนัลโดก็มีคิวลงช่วยชาติโปรตุเกสทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ประเทศเยอรมันระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็แล้วแต่ครับคนเราผิดหวังร้องไห้มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมดีกว่าอัดอั้นไว้ครับโอ้โหจงระบายมันออกมาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนายมันสุดยอดอยู่แล้วครับเพราะว่าเขายังเดินหน้าทำลายสถิติอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ